อ่าเดี๋ยวเราดูคู่นี้นะครับผม
ครบรอบแล้วตอนนี้แพ้ชนะครบรอบแล้ว
อ่าตอนนี้เมื่อกี้ก็ครบรอบแล้วครับ อ่าตอนนี้เป็น กูจันโทนี่ครับโบครับ จันโอครับผม อ่าศูนย์ศูนย์ จวดโอ้ลูกปั่นหมาจักรวาลมาแล้วครับ เนี่ยหยอดใสๆ
หนึ่งศูนย์
อืมหัวดีครับซีดีครับผม โอ้โห โอ้สองต่อศูนย์
สบายเนาะเออ การเปิดสวยได้ได้นั่นแหละ
ได้ น้ำตาล โอ้ไม่กล้าครับ อ๋อไม่เป็นไร เออ พอดีคำครับผมเออ
นิดเดียวอ่ะ มันมาแบบ
ฮะ คืออะไรครับ เอาพนิกูงูวัวครับ <laughs> ใครจะเล่นกับคุณด้วยครับผม <laughs> โว้เปิดได้ปักกะไป เนี่ยชื่อบอ โอ้ มาติลามาติลา
เอามั่งเว้ย
ครับผม มามาใครจะกินกล้วยครับ
เราแป๊บ มาเป็นลิงดีกว่า
<laughs> เพิ่มพลังงานแสงอาทิตย์ อยู่อ้าวอยู่แล้วนะครับโบว่าไงโอ้
โบว่าไง
<laughs>
ไม่เกี่ยวแล้วไม่ใช่ปัญหาแล้ว
อ้าว แชมป์เขารอราคาครับผม
สองเลย
อืม ก็ว่าว่า ไม่เห็นไม่เห็น โอ้อยู่ อ้าวสังหาร อ้าวล้นครับก็ล้นอย่างนี้ก็เรียบร้อย โอ้
ชุดแดงน่าจะฟิตนะวันนี้
อืมชุดแดงครับผม
หนาว ตัวแรกใส่เสื้อหนาวใส่
โอ้ บาด เออปั่นจนเน็ตขาดหมดแล้วครับผม
แตกวะแตกวะ
ครับตอนนี้มีแต่มันนะครับผม <laughs> ข้ามดากครับผม <laughs> โอ้ เราเล่นเองจัดไป ครับลงสองกิโลครับผม
ฉีกดีมาก
ไม่มีครับ
ลงลงใช่ไหม
ลงลงครับลงครับ
ลงครับลง ผิวทิศลงนะลูกลงนะ
ดี
แค่
แก้แก้เขินครับผม <laughs> ตี โอ้ครึ่งรอบก็มาครับโอ้สันแวกก็มา โอ้ต่อไปก็เต็มรอบครับตอนก็ดูครับผม <laughs> รอบที่แล้ว
เราอยากออกแล้วขนาดใส่เสื้อแล้ว
โอ้ โอ้ จะวัดทุกลูกเลยเหรอครับผม โอ้ แอนโอเซิร์ฟครับผมไล่เส้นแล้วพี่เมฆตั้งเอาฝังสิครับรออะไร จังได้เอา <laughs> หืม ครับครับผมนี่ตาม <laughs> เดี๋ยว
ดี
ออกครับ โอ้ นิดเดียว ทำไมคุณไม่รับครับ
ไม่คุณไม่คุณไม่ครับ
<laughs> อ่าน้ำตาลเออ
เฮ้ย
<laughs>
เอาบ้างของเราแม่รับลูกปืนเขาอยู่
ก็จะไม่ให้เกี่ยวเลยครับ
นักกีฬาต้องนักกีฬาติดยา
เวลาติดยาครับ
ไปดู
ตีอยู่ เออ
อยู่ด้วยนะ
อืมครับนิ่งครับนิ่งเฉยๆนี่แหละ ทรงไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่ครับ เอาสวยจัดแล้วต้องจัด โอ้อยู่ เอาแก้ตัวปักกะไป เออ เอาลูกงัดก็มาลูกเกี่ยวก็มา
โอ้จานเกี่ยวสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวไปดูช็อตเด็ดนะครับผม โอ้เจ็ดสิบเลยบ่ นี่ โอ้
มันตีอ่ะ
สิบเอ็ดสิบโอเมียน เจ็ดเจ็ด
เออคุยกันนี่ไหม
สิบเอ็ดเจ็ด
<laughs> กรรมการเป็นกลางนะครับผม อ่าไม่เหลือ
เอ
โอ้ลูกช็อตอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ออย่างนี้ เอาตีข้าง
เออ
แปดสิบเอ็ด
โอ้ลูกปันโอ้จัดเองโอ้ย โอ้ <laughs> กลัวชนกันอยู่เมื่อกี้
โมเมนตัม ต้องให้อย่างนี้แหละ
โอ้โห มันก็จะสีร้าย
อืมใครเนี่ยบอกใครเนี่ย <laughs> บอกใครบอกใคร เออ
โอ้โหศิลาพกลูกกดมาเมื่อกี้เนี่ย
เออบอกคนน้ำแข็งไง โอ้ สวย
ไปแล้วหนีไปแล้ว
มาเกี่ยวมาเกี่ยวมา
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้วครับ
หายเจ็บเลยวัดกับอันน้อยไม่ได้
สิบสองเก้า
ยิงดูสามลูกก็รู้เลยว่าวันนี้จะได้แชมป์ไหม
สวย
เอาเลยกัน
ฝังคือกัน
ไม่
เออเอา
เสียแรงที่ฝึกซ้อมให้
นี่ ป๋าฝึกซ้อมให้เหรอครับ <laughs> โอ้ โอ้ ทันทันทัน
โอ้แล้วเราไปเกี่ยวให้
สิบสามศูนย์สิบ ถึงการนะ
โอ้สวย
ลงเองกินเอง
จัดอาจารย์
ปัก
ลงเองกินเอง
เอออยู่ อ้าวล้นครับล้นก็เรียบร้อยสิครับเรียบร้อยอยู่ อ้าวแก้ตัวโอ้ <laughs> เร็วเกินไป เอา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  เอาว่าไงว่าไงปักเข้าไป อ้าว
เฮ้ย
โอ้
เอ้ยกู เอามา แม่มันแน่นอนว่ะ
สิบสี่สิบ
อ่าสิบสี่ต่อสิบ ไหลเลยเอา ออกสองกิโลครับ
เฮ้ย
หากินตามเลือด
<laughs>
ไม่รู้จะเอาหลังเท้าหรือจะเอาเข่า มันพอดีเข่าเกิน
สวยอ่ะ
ออกอันนี้ก็ออกครับผม
ขอบคุณครับ
บูชานั่นแหละ สิบห้าสิบเอ็ด
อ่า สิบห้าสิบเอ็ดครับ เอาตั้งได้ก็พอดีคำเลย
โอ้
อ่า
ย แจ่ม
โอ้ ซันแบ็กเจอซันแบ็กครับผม
สิบสองสิบห้า
จะไว้เออ
ไล่มาแล้วครับ
ตามดิจะได้มีกำลังจะได้มีเหงื่อ
มาเลยกัน
อ้าวน้ำตาลแล้ว โอ้ อ้าว อะไรเกิดขึ้นได้ครับแต้มไหลครับผม
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เจาะหน่อยเจาะหน่อย
อืม สิบสามสิบห้าครับ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่งเร็วโอ้
สวย โอ้ โอ้ อ่า
โอ้ โชว์เหนือหน่อย
เหนือไหนนี่
พอดีตายเลยทีนี้
สิบหกสิบสาม
อ่าแต้มเดียวครับ โอ้ โอเคโอ้แชมป์ยังรักษาอยู่ไว้ครับผม